ฮัลโหลเธอ
ฮัลโหล
เออเขามาถึงสุวรรณภูมิแล้วนะ
เธออยู่เกตไหนอะเดี๋ยวเราส่งคนไปรับ
โอ้ยไม่ต้องอ่ะเดี๋ยว เขาไปสยามก่อนเติมไฟมาได้ห้าร้อยด้วยเดี๋ยวเผื่อพี่กะละแมเขาจะมาแจกตังค์ เออเออเออแค่นี้แหละเธอเดี๋ยวกลับบ้านไปค่อยคุยกันนะรักนะครับจุ๊บจุ๊บ
ฮัลโหลฮัลโหลเอ้า
Still say your name, babe. Baby, in my head like all the bills are paid, yeah.
อะไรวะ
Exist whatever world you in, I know.
เฮ้ย เฮ้ย
Don't believe in anything that
อืมใช้เวลานานเลยขนาดนั้นหืม แล้วนี่อะไรเนี่ยโอ้โหดูแต่งตัวเข้านี่กี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วคุณสิบเอ็ดโมงแล้วป่ะ
เออเออขอโทษ
อืมมันนี่มันนี่มัน อะไรเนี่ยทำไมห้องมันรกอะไรขนาดนี้โอ้โหอืม ใช้ไม่ได้ไม่ได้เรื่องเลย ฉันจัดการเอง
อ้าวสวัสดีครับจินสินแส
วักดีวักดีวันนี้มาทำอะไรล่ะ
วันนี้อยากมาดูดวงเรื่องความรักอะครับ
อยากมาดูดวงเรื่องความรักเหรอ
เออ
อ๋องั้นเดี๋ยวอ้วเปิดไพ่ให้ดูก่อนเลย ดูดวงเรื่องความรัก เลือกไพ่มาสี่ใบละกัน อ่ะเลือกเลย
งั้นเอาอันนี้ ก็อันนี้ อันนี้เลยอันนี้เนี่ย
อืมอีกใบหนึ่ง อืม โอ้
อืม
โอ้
เจ็ดสี่ใบเลยเลยครับเนี่ย
โอ้เจ็กสี่ใบเลยนะ อย่างงี้ดวงดีแน่นอน ว่าว่าประมาณปลายปีนี้น่าจะมีคนเข้ามาในชีวิต
แฟนใช่ไหมครับ
เจ้านี่
อ้าว
วัวล้อเล่งก็ต้องเป็นแฟนอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม ดีเลยเดี๋ยวประมาณปลายปีนี่แหละมาแน่นอนมาแน่นอน แป๊บนึงนะไอ้หนุ่ม
ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล เออนี่สินแสใช่ไหมครับพอดีผมอยากให้มาช่วยดูบ้านหน่อยครับเห็นอยู่แถววัดปลูกใช่ไหมเดี๋ยวส่งคนไปรับนะครับ
เอา อะไรของมังวะ เอ้าไปก็ไป
멍하니 앉아
财从八方来，财。
อ๋อถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วครับ
อ๋อโอเคโอเค
นี่ครับเมีย
เอาอะไรเนี่ย
บ้านของเจ้าของบ้านฮะ
เอาโอโอเคเออเอา
เลขที่บ้าน
เอา ไปแล้ว หนึ่งเก้าหก เก้าหกหนึ่ง อ่ะ อันนี้แหละ บ้านหลังนี้ ม่านก็ปิดยาก ดูจากเข็มทิศแล้ว อยู่ไปก็อักจง มา เดี๋ยวอ้วกแก้ให้เอง
เฮ้ย ใครวะ เข้ามามีอะไรไหมครับ
เอ้าอ้วเป็นสิงแสไงหรือเป็นช่างใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ดีเลยจะได้แก้ตามที่อ้วบอก
แต่นี่มันบ้าน
เอ้ยอย่ามาเถียงมาเริ่มตรงนี้เลย เนี่ยหน้าบ้านเนี่ยมันต้องมีน้ำพุนะ ไปเรียกช่างมาทำ
เฮ้ยแปะแล้วผมจะเอาน้ำพุจากไหน
เอ้ยอ้วไม่สนใจหรอกเรียกคนอื่นเรียกช่างมาทำไปซื้อมาเก็บที่อื่นก็ได้มาเริ่มเลยไปเรียกมา
แว่น จัดการดิ การให้เขาหน่อย
นี่ใครเนี่ย
นี่ใครหรอ
อืมใจเย็นใจเย็น
ตบหัว
กูบอกให้จัดการงานให้เขาเออจัดการลุย
เอางานเนาะ ได้
อืมโต๊ะนี้ อ้วว่าพลังมันตังๆนะ อ้วว่ายกไปฝั่งนู้นดีกว่า
ฮะแปะจะบ้าเหรอแปะแต่รู้ไหมโต๊ะกี่โลตัวหนึ่งอ่ะ
ว่าไม่รู้หรอก ช่างเยอะแยะให้เขามายกไปเลยไป
โอ้ยทำมันวะ
ไปไปเรียกเรียก
ผมเมืองมานี่หน่อย ยกตัวนี้ไปหน่อยโต๊ะนี้
อ่าหัวหน้าเขาสั่งแล้ว ยกยกเลยเออ เอออย่าเรื่องเยอะยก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  เออ
พอใจยังแปะ
นี่มันธาตุไม้ อันนี้ก็ธาตุไฟ โอ้ว่ามันตั้งตรงนี้ไม่ได้ หรือไปเรียกช่างมายกอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
หานี่ไม่งมั่วเปล่าวะ เฮ้ยพวกมึงอีกรอบดิ
เกะกะอะไรวะไอ้สัตว์
มึงพาเพื่อนกูไปก่อนไป พาให้มันมีสติก่อน พามันออกไป
ไม่ใช้ไม่ได้เลยพวกนี้ เออ รู้จักใครมาเนี่ย ใช้ไม่ได้เลยพวกนี้ เนี่ยมันเป็นธาตุไม้กับธาตุไฟ อยู่ด้วยกันมันเคราะห์ร้าย หรือว่าต้องเอาช่างมา ยกไปอยู่ดีฮะ
หานี่ไม่มั่วเปล่าวะ
ไปปะ อืมพักลมเปิดไปทางนี้อ้วว่าไม่ดีหรอก อ้วว่าเปิดไปทางนี้ดีกว่า
อ้าวทางนั้นแล้วใครจะได้ลมละแปะว่าอะไรของแปะเนี่ย
เจ้าของบ้านไงหรือปักเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากบ้านรับลมดีเข้ามา
โอ้แปะไหวไหมเนี่ยแปะ
อ้วเรียนสินแสมาตั้งสามสิบปี
อ้าวผมก็เรียนวิทย์ว่ามาแปดปีเหมือนกันแปะ
เรื่องลมฟ้า
วิศวะมันเรียนสี่ปีไม่ใช่เหรอเฮีย
แค่โดนรีไทร์มา
อ๋อ
เริ่มอันนู้นอันนู้น
อืม
อันนู้น
เฮ้ยไอ้นี่ ไอ้ไอ้นี่ไปไปเก็บการดีๆอ้าวไม่หยุดเหรอไม่หยุดเหรอเออ เออยกยกเก้าอี้ไปไปไว้ตรงนู้น
เอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยวางวางวาง
อะไรเนี่ย
<laughs>
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเฮีย เฮีย เฮีย
ฮะ
เป็นไรเนี่ย
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรสงสัยที่ไรเพิ่มไปหน่อย
เออ
อืม
แปะมันยกไม่ได้
โอ้ก็บอกไปแล้วว่าตรงนี้มันโชคลาภไม่ดี
กูแปะมั่วไปเนี่ย
โอ้ยบ้านนี้ถ้าไม่เชื่ออ้วซวยแน่นอน
โอ้ยปากส้นตีนแบบนี้ไปไกลๆเลยไป
ใช้ไม่ละ ใครโทรมาวะ ฮัลโหล
ฮัลโหลสินแสคุณอยู่ที่ไหน ผมมารอคุณที่บ้านครึ่งชั่วโมงแล้วนะ คุณอยู่ที่ไหนเนี่ย
เอ้าว่าก็อยู่บ้างหรือไงเก้าทับหกสิบเอ็ดไม่ใช่เหรอ
ฮะ แต่บ้านผมสิบเก้าทับหกนะ ยังไงก็รีบๆมา แฟนผมจะฆ่าอยู่แล้ว
ชิบหายแล้ว
อ้าวสินแส จะไปไหนจ๊ะเนี่ย
โอ้สงสัยว่าจะมาผิดหลัง
โอ้ย มาผิดหลังทำไมเนี่ยถูกแล้วจะรีบไปไหนเหรอจ๊ะ
อ๋อ ไม่ถูกมั้ง
มีอะไรจะพูดอีกไหมจ๊ะเนี่ย
โอ้ไม่มีแล้ว
ไม่มีเหรอถามว่าไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มีจริงเหรอ
ไม่มี
แต่กูมีนี่
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่มีลูกว่ะ แต่เมื่อไหร่เล่า กูไปเลยนะกูไปเลย แต่แล้วเจอกันใหม่
เฟอร์นิเจอร์ก็ดี จัดเรียงห้องก็สวย โอ้โห ห้องนี้มันดีจริงๆ มองไปตรงไหน ก็มีแต่ความสะอาดสะอ้าน โอ้สินแสนี่
ไม่ไปเหรอจ๊ะเนี่ย ไม่ไม่ไปอีกเหรอ
มันแต่งทีหลังนะ ต้องสุด
เนี่ยสงสัยไม่ใช่ถาปัดว่ะที่ น้ำ
แอบทำกันไปแล้ว ถ้ามุมนี้ตรงตรงนั้นต้องออกหมดเลย มันเห็น
ขอดูหน่อย
นั่งเลยนั่งเลย
เจอกันใหม่เว้ย อัลบั้มหน้า
เฮ้ย
ไม่ไม่เคยเลยเหรออ้าวอ้าวไม่เคยเหรอ
ไม่เช็ดถูอะไรเลยไปเลย
ไปนะ
ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง ตายฉันจัดการเอง
I'm twenty-four years old, I'm from Korea.
อืมใจเย็นใจเย็น
ตบหัว
บอกให้จัดการงานให้เขา เออจัดการลุย
And try and be fine. And the night into light, the far
มึงจะมีหรือจะเอาปืน
into sky.
ย้ายไหนจ๊ะ ปืนกูไม่กี่ลูกอ่ะ ย้ายหัวบ้านเลย
I am watching to know.
ใช่เหรอ
Well, let's cry.
คุยมันเลย
My name is Brian. I'm twenty-four years old. I'm from Korea. My name is Brian. I'm twenty-four years old. I'm from Korea. And rise time from why and the love this cool no from the sky time. I love for and the night. Just came out from my time. Was cat so in the form of four star vacation. This camera, I love you. Until watching and tree and ballet. Ooh.
My name is Brian.
เออไม่ใช่ละไอ้ก้าเอาจากอย่างอื่นที่มันดูแบบสร้างสรรค์หน่อยหน่อย
I'm twenty-four years old.
ก้า ก้าไอ้ก้า
I'm from Korea.
ก้า
กูให้มันทำพี่อะไรเนี่ย
ไอ้ก้าเร็วไอ้ก้า
อะไรนี่
My name is Brian. I'm twenty-four years old.
ปิดหูกูนะ
I'm from Korea.
ไว้มาแล้ว
My name is Brian. Recognized. I'm twenty-four years old. I'm from Korea. It's love me time. My name is Brian. I'm twenty-four years old. I'm from Korea. I love you guys. It's so five star.
ปิดกล้อง เอาครับเอาครับมึงทำครับมึงปิดกล้องเลยไป
อืมชักช้าเหลือเกิน ไปนอนนอกบ้าน
จินแสมึงไม่ต้องมาละ